สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ร่วมกับหน่วยงานในภาคีแถลงความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลผู้ป่วยระหว่างโรงพยาบาลทั่วประเทศพร้อมสาธิตระบบเชื่อมโยงข้อมูลการรักษาสุขภาพมุ่งประโยชน์สูงสุดให้ประชาชนเผยข้อมูลล่าสุดมีสถานพยาบาลเข้าร่วมโครงการ HealthLink แล้วมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แห่ง บี ดี ไอ เร่งเดินหน้าพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่องในการนำข้อมูลไปใช้เพื่อเพิ่มคุณภาพการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลขณะเดียวกันยังคงส่งเสริมให้ประชาชนสมัครบริการ HealthLink ในช่องทางต่างๆ เช่นผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและไทยดี เพื่อให้ความยินยอมแก่โรงพยาบาลส่งต่อข้อมูลสุขภาพเข้าสู่ระบบ HealthLink การเชื่อมต่อฐานข้อมูลขนาดใหญ่ด้านสุขภาพนี้เป็นการพลิกโฉมการให้บริการประชาชนและระบบบริหารจัดการด้านสาธารณสุขอย่างเต็มรูปแบบครับ
ก็เป็นการแถลงข่าวความคืบหน้าของโครงการ
ของเพื่อการแลกเปลี่ยน ข้อมูลนะครับทางการแพทย์แล้วก็เวที
HealthLink นะ Health แปลว่าสุขภาพ Link แปลว่าเชื่อม
กระทรวง นะครับที่เหนือต่างๆทั้งหมดเนี่ย
ก็คือเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพทุกโรงพยาบาลนะฮะในเป้าหมาย
ทำงานร่วมกัน ทำให้คนไข้เนี่ยเวลาไปต่างโรงพยาบาลเนี่ยสามารถจะมีข้อมูลของตัวเองเนี่ย
ทำให้คนไข้เนี่ยเวลาไปโรงพยาบาลไหนก็สามารถดูประวัติการรักษา
มาให้คุณหมอดูได้นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้
ที่เราไปรักษาทุกโรงพยาบาลเชื่อมโยงข้อมูลกันให้หมดนะครับ
ลดปัญหาเรื่องของการตรวจซ้ำ
ซึ่งก็ทำสำเร็จไปแล้ว สองร้อย โรงพยาบาล
นะครับ เสียค่าใช้จ่ายหรือว่าเสียเวลานะครับในการที่จะต้อง
เราเห็นว่า จะมีทั้งโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลของทหารนะของกองทัพโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย
ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับจะพยายามเชื่อมโยงข้อมูลให้ได้มากที่สุดตอนนี้ประมาณสองร้อยโรงพยาบาล
โอเคครับ ครับผมทีนี้ตัว
นะครับ
HealthLink เองเนี่ยนะครับนะก็ตอนนี้เนี่ย
แต่พอภายในปีหน้าน่าจะครบทุกโรงพยาบาลเลยโดยเฉพาะในของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
การทำงานของเราเนี่ยถามว่าช่วยในเรื่องไหนบ้างนะครับก็อันดับแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือส่วนของการ
จาก feedback ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ feedback ที่ผ่านมา
เพื่อที่มันมา
รักษาพยาบาลนะครับเพราะว่า
อ๋อได้ประโยชน์ครับเพราะว่าอย่างตอนนี้ของกทมนะท่านรองผู้ว่าท่าน
เราเองเนี่ยนะครับ ก็คือ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเราตั้งใจที่จะดูแลคนไทยเนี่ยนะครับให้ดีที่สุดนะครับสังเกตได้ว่าอย่างเช่นช่วงที่มีสถานการณ์โควิดนะ
ท่านรองปลัดสำนักการแพทย์ก็นำไปใช้ในทุกโรงพยาบาลกทม ระบบ HealthLink เชื่อมโยงข้อมูลเนี่ย วันนี้อย่างคนไข้ที่เป็น รักษากับโรงพยาบาลของกทมเนี่ย ก็จะสามารถ
ประเทศไทยเนี่ยโดยการนำของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ย
เปิดดูข้อมูลคือไปรักษาทุกโรงพยาบาลน่ะนะประวัติการรักษาก็เปิดดูได้จากทุกโรงพยาบาลนะครับ
ผ่านนะครับวิกฤตการณ์ที่สำคัญนะ
หมอจะสามารถตรวจโรคหรือว่าวินิจฉัยได้แม่นยำขึ้นเพราะว่ามีข้อมูลอย่างครบถ้วนนะครับ
จนถือว่าเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางด้านสุขภาพเนี่ยนะครับติดอันดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยก็สบายใจได้นะครับว่าจะได้รับการดูแลที่ดีนะครับจาก
แล้วเราก็สะดวกด้วยไงไปที่ไหนก็ได้โรงพยาบาลไหนก็ได้ ไม่ต้องเรียกว่าเคยไปโรงพยาบาลนี้ก็ต้องไปที่เดิมไม่จำเป็นแล้วนะฮะ
ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับ
เพราะทุกโรงพยาบาลเราสามารถดูประวัติการรักษาเราได้หมดนะครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือสมาสมาคม
รวมถึงเรื่องการจ่ายเงินด้วยนะถ้าผมทราบเนี่ยคือเรื่อง
วิชาชีพแล้วก็สมาคมกลุ่มโรคต่างๆอย่างเช่นอะไรครับอย่างตอนนี้เรามีคนไข้เบาหวานนะครับมากกว่า
สิทธิประโยชน์ต่างๆที่ท่านจะเบิกได้ก็จะเชื่อมโยงข้อมูลให้ด้วยนะครับซึ่งก็จะสะดวกสบายขึ้นมาก
สิบสอง ล้านคนนะฮะมีคนไข้กลุ่มมะเร็งเนี่ยมากกว่าเจ็ดล้านคน
คาดว่าจะครอบคลุมทั่วประเทศประมาณเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
ตอนนี้เราก็มีโครงการที่เราทำเรื่องคลาวด์กลางสาธารณสุข
นะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มของปลูกถ่ายอวัยวะ นะครับซึ่งเรามีฐานข้อมูลนะครับของระบบ
นะครับเพื่อเก็บข้อมูลในคลาวด์และเชื่อมโยงข้อมูล
คนไข้ที่อยู่ในระบบปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยถึง
ข้อมูลการรักษาของทุกโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข
มากกว่าหกหมื่นคน
คือโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลอำเภอเนี่ย
นะครับซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมารับการรักษาที่กรุงเทพใช่ไหมครับอย่างเช่นมา
ถ้าทำสำเร็จในปีหน้าเริ่มเชื่อมโยงข้อมูลได้เนี่ยนี่คนไทยจะเห็นชัดขึ้นว่า
ผ่าตัดที่โรงพยาบาลราชวิถี
ท่านอยู่ต่างจังหวัดอยู่ทุกโรงพยาบาลข้อมูลจะเชื่อมกันหมดเลยนะครับผ่านระบบคลาวด์สาธารณสุขซึ่งอันนี้ดำเนินการโดยกระทรวงดิจิทัล
เสร็จปุ๊บจะต้องกลับไป follow up หรือว่าไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลที่ตัวเองเนี่ย สังกัดอยู่เช่นกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่และต่างๆ
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
เห็นว่าวันนี้นอกจากจะเป็นการเหมือนพูดถึงภาพรวมของตัว
ดูแล นี่จะรู้ได้ไงว่าการรักษาเนี่ยที่กรุงเทพเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อันนี้แล้วยังได้มีการสาธิตด้วยใช่ไหมคะ
ที่ก่อนอ่ะ
นะครับในเรื่องของ
สาธิตเขาก็เดี๋ยวเขาจะมี
อาจารย์
ต่างๆในอนาคต
การโชว์ให้ดูว่าระบบ HealthLink ใช้งานยังไง
นะครับ
consent ยังไง แล้วก็หน้าจอเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวทางคุณหมอที่กำลังพูดอยู่เนี่ยเขาจะเล่าให้ฟัง
อืม
ค่ะ
แล้วทางกรุงเทพเป็นไงบ้างคะพอได้ลองได้มีการมาใช้อะไร
ครับ ทีนี้ใน
ก็
อย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของการใช้งานระบบ HealthLink เนี่ยนะครับ
คือจริงๆการเชื่อมเชื่อมโยงระบบข้อมูลของประชาชนนะคะอันนี้คือเพื่อที่จะทำให้ประชาชนได้รับบริการที่
นะเราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ผ่านมาสองปีกว่านะครับนะเราก็มีผู้ที่ใช้งานในระบบเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมี
ครบถ้วนดีแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ไม่ยากลำบากเหมือนที่เคยอีกทั้งเนี่ย การทำการเข้าถึงโรงพยาบาลในทุกๆแหล่งเนี่ยมันควรจะสามารถให้คุณหมอเนี่ย
โรงพยาบาลที่ ร่วมมือกันนะครับนะที่เซ็น
เห็นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยในการทำการรักษาได้เหมือนกันหมดนะคะ
เอ็ม โอ ยูร่วมมือกันมากกว่าหนึ่งพันโรงพยาบาลนะครับนะตอนนี้เนี่ยเราก็มองว่าตอนนี้จำนวนโรงพยาบาลเนี่ยก็พอสมควรละ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เพื่อจะทำให้ประชาชนกลายเป็นศูนย์กลางของการใช้ข้อมูลที่ระบบสาธารณสุขทั้งหมดทำอยู่เพื่อคืนข้อมูลให้กับภาคประชาชน
เราก็อยากให้มีคนที่เข้ามาลงทะเบียนในระบบ
ทีนี้ถามว่าใช้ไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ตอนนี้คุณหมอใช้อยู่คือท่ามกลางการใช้จริงๆเราเปิดใช้เนี่ยเราเราลองทดลองก่อนแล้วด้วยว่า
นะครับ เพื่อจะทำการแลกเปลี่ยนข้อมูล นะในระบบ HealthLink ด้วยกันนะครับเวลาไปเจ็บป่วยฉุกเฉินที่ไหน
ในการใช้เนี่ยจะทำให้คุณหมอสะดวกขึ้นด้วยประชาชนสะดวกขึ้นแล้วก็ดูเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลที่จะทำให้ประชาชนไม่เป็นห่วงมากจนเกินไปนักทีนี้ก็ฝากเลยแล้วกันค่ะว่าเราก็อยากให้มีคนใช้เพิ่มขึ้นเยอะๆอยากให้มอง Health Link ที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยว่าเป็นระบบในการที่เราพยายามอย่างยิ่งที่จะให้บริการเนี่ยมีความถูกต้องแม่นยำตรงและรวดเร็วมากขึ้น
จะได้เปิดใช้ข้อมูลได้ทันที นะแล้วก็ ส่วนของสถานพยาบาลเองเนี่ยนะครับตอนนี้เราคิดว่า ก็ที่นี่ก็ได้ให้ความสนใจแล้วก็ลงทุนมากพอสมควรนะครับแล้วก็ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็หวังว่า พอข่าวกลางของ กระทรวงสาธารณสุขขึ้นนะครับ
ก็อยากให้ลองใช้ระบบนี้กันโดยที่ระบบนี้เนี่ยจะเชื่อมระบบเดิมของโรงพยาบาลที่มีอยู่ด้วยเพื่อทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งที่อาจจะยังไม่มีความคุ้นเคยกับตัว HealthLink ระบบใหม่หน้ากากใหม่
ระบบการแลกเปลี่ยนเนี่ยนะครับก็จะสามารถจะทำได้ effective มากขึ้นนะครับแล้วก็เรายังมี ภาคเอกชนที่จะมาช่วยทำงานร่วมกันด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญของประเทศนะครับก็คือการบริหารจัดการนะครับในเรื่องของข้อมูลนะครับ
สามารถที่จะค่อย transfer แล้วก็เคลื่อนย้ายตัว ระบบการใช้เนี่ยมาที่ระบบกลางนี้ได้ค่ะ
อันนี้คือเสียบบัตรประชาชน
เพื่อจะใช้ในการ บริหารจัดการประเทศนะครับเพราะว่า
บัตรประชาชนนี่เอาไปโรงพยาบาลแล้วก็
เลขสิบสามหลัก
เราจะเห็นว่าในส่วนของ
ข้อมูลจะเข้ามา
ใช่ค่ะ
ช่วงที่โควิด
ต้องไปขอ consent ก่อน
Consent
นะครับ
หลักๆตอนนี้คือต้องไปโหลดแอป
มีการที่
ถ้าประชาชนจะใช้ใช่ไหม
ต้องเราจะต้องบริหารจัดการ resource
ต้องไปโหลดถ้าจะถามว่าประชาชนอยากจะใช้ก็คือต้องไปโหลดแอป HealthLink
นะถ้าสมมติว่าเรามีระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่ดีเนี่ยการทำงานตรงนี้ก็จะดีขึ้น
เข้าไปที่โรงพยาบาลที่ท่านรักษาแหละมันจะมีแอป แล้วก็
นะครับแล้วก็ยังรองรับเรื่องของระบบ telemedicine นะครับหรือว่า virtual care ต่างๆเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเผชิญ
ยืนยันตัวตนแล้วก็ให้ consent ให้ให้ความยินยอมในการ เปิดเผยข้อมูลเชื่อมโยงข้อมูล
ค่ะ
ปัญหา
นะครับ
ระบบใช้
กับ
แล้วตอนนั้น
ดีค่ะ
ผู้สูงอายุใช่ไหมครับพอผู้สูงอายุเยอะปุ๊บเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาว่า
หมอก็จะไม่ตอนนี้หมอจะทุกโรงพยาบาลที่เราไปรักษาเขาก็จะเปิดดูข้อมูล ในอดีตในประวัติการรักษาของเราได้แม้จะอยู่ที่โรงพยาบาลที่อยู่ในโครงการ
ไม่สามารถจะมาโรงพยาบาลได้นะครับหรือบางทีโอ้โหก็ต้องขนกันมา
HealthLink ด้วยกันเนี่ยจะเชื่อมได้หมด
เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับสี่ห้า คน
ซึ่งเราก็จะทำให้หมอวินิจฉัยโรคได้
นั้นต่อไปถ้ามีระบบ virtual care เอา
แม่นยำขึ้นไงเพราะจะได้รู้ว่าประวัติการรักษาของเราด้วยใช่ไหมครับ
ระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลของ HealthLink ไปใช้การทำงาน
ไม่ต้องมาไม่ได้หมอถามว่าเคยกินยาอะไรมามั่งเคยไปทำอะไรมั่ง
ขึ้น แล้วก็สุดท้ายเรายังมีการขยายไปยังวิชาชีพอื่นๆนะครับอย่าง
เราก็จำไม่ได้ใช่ไหมแต่นี้หมอก็จะเปิดจาก HealthLink เนี่ย
ตอนนี้เนี่ยสมาคม
ดูข้อมูลการรักษาเราในอดีตทั้งหมด
รัฐ
เราเองก็ดูได้ด้วยนะว่าเคยไปซื้อยาอะไรเอ้ยเคยกินยาอะไรเคยใช้ยาอะไรก็จะเปิดจาก HealthLink เราก็จะรู้อะไรว่าเราจะได้ไป
ทางทันตแพทย์นะครับนะทันตแพทยสภา นะก็เข้ามาร่วมงานกับพวกเราแล้วแล้วก็เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลไปยัง
ซื้อยาได้ถูกอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีความ
วิชาชีพ
คือทำให้ข้อมูลจากเดิมเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาล
ทันตแพทย์นะครับแล้วก็วิชาชีพอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเภสัชเป็นพยาบาลหรือว่า
ตอนนี้ข้อมูลเป็นของประชาชน ด้วยระบบเนี้ยข้อมูลเป็นของประชาชนประชาชนสามารถดูได้เอาไปให้หมอดูได้ถ้าเราอนุญาตนะครับ
เทคนิคการแพทย์สถานหลายๆท่านด้วย นะครับ โอเค
แล้วกรณีผู้สูงอายุที่เขาอาจจะใช้แอปอะไรไม่ไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้ผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆนะครับนะเพื่อให้เราได้ดูว่าระบบตอนนี้เนี่ยการทำงานเป็นยังไงนะครับ
อ๋อนี่ก็คงเรื่องการใช้งานจริงต้องอยากให้ไปที่โรงพยาบาลนะเป็นคนประสานเพราะว่ามันต้องเริ่มที่โรงพยาบาลก่อนที่ท่านเป็นคนไข้อยู่แหละเป็นหลัก
พอ คุณหมอเนี่ยนะครับ เข้ามาที่ห้องตรวจนะฮะ
อยู่ดีไป
ถ้าคุณหมอเนี่ยจะจะดูประวัติคนไข้ว่าคนไข้คนนี้นะครับได้รับการรักษา
ทำเองคงอาจจะไม่ ไม่ไม่สะดวกแล้วก็อาจจะ มีปัญหาได้อยากให้ไปที่โรงพยาบาลนะที่เขาอย่างกทมเนี่ยชัดเจนโรงพยาบาลกทมทั้งหมดนะ
อะไรยังไงมาบ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ย ก็คือ คุณหมอก็จะต้อง login เข้ามาในระบบแล้วก็กดเข้าไปใน
ใช้ HealthLink แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลหมดแล้วได้
ลิงก์
เดี๋ยว เราแค่วางรากฐานไว้วางโครงการไว้แล้วแต่มันก็ค่อยๆขับเคลื่อนไปคงจะสำเร็จภายในปีสองปีนี้แหละนะครับ